อาจจะต้องรอดนตรีสักครู่มาแล้ว ขยับเข้ามาใกล้กันได้อีกนะ จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆเหมือนริมทะเล ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสัญญาด้วยคำใด รักเรานั้นจะไปอีกไกล หรือวันไหนจะต้องรักลาฉันไม่รู้ไม่เคยแน่ใจอะไร ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เททั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันรัก อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก เรื่องที่รู้วันนี้ตอนนี้ฉันจะมีแต่ความอุ่นใจ รักที่เราให้กันคือสิ่งดีงาม แม้สุดท้ายจะเหลือเพียงฝันหรือจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะทำวันนี้ให้ดีดังใจ ฉันพูดได้เพียงว่าตอนนี้รักเธอ เท ทั้งหัวใจ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ เธอรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันรัก อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ขอบคุณสำหรับ การโบกมือ เดี๋ยวต่อไปนะ อยากได้ยินเสียงทุกคนดังๆตรงนี้เราจะเข้ามาใกล้ๆแล้วจ่อไมค์หาทุกคนโอเค มาตรงนี้เหรอ ป้า ฉันพูดได้เพียง
ว่าตอนนี้รักเธอ
เท ข้างหลังด้วยนะครับผมพร้อมกันไป นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวัน วันลาจาก วัน วันนั้น ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไมค์ลงมาตั้งข้างล่าง